กราบสวัสดีท่านผู้ชมทุกท่านนะครับพบกับผมนาย Shorty Bluejova อีกเช่นเคยครับ วันนี้ครับอยู่กันที่เกมมือถือ Action นะครับชื่อว่าเกม Raid Master นะครับผมก็เป็นเกมที่เน้นเล่นเองเป็นหลักครับ เพราะว่าการบอทไม่ฉลาดเท่าไหร่ครับเล่นเน้นเล่นเล่นเองใช้คำว่าเน้นเล่นเองเป็นหลักครับ สำหรับในเกมนี้นะครับล็อบบี้เนี่ยมันจะมีตัวของการขุดแร่ด้วยนะครับขุดแล้วได้อะไรก็ได้แร่ครับมันจะ drop มาเป็นก้อนเลยแต่ว่ามันไม่ได้เนี่ยเมื่อกี้คนเมื่อกี้ได้ไปใช่ไหมครับแล้วก็ถ้าเกิดว่าตรงนี้มันหมดครับไอ้ตรงเนี้ยมันจะมีบอสออกมา เมื่อชนะบอสแล้วเนี่ยมันก็จะได้รับของได้รับกล่องเกิ่งมาอะไรเงี้ยไปสุ่มของกันอีกทีนะแต่ว่าพอดีลืมอัดคลิปไว้ตอนที่สู้กับบอสนะครับก็สนุกดีครับเพราะว่าคนพวกนี้คือเป็นคนจริงๆนะที่เขาเข้ามาแล้วก็มาปล่อยบอทไว้อะไรอย่างเงี้ยนะครับก็เป็นคนจริงๆอะไรอย่างงี้นะครับแล้วคุยได้ไหมอะไรได้ไหมนะครับเราสามารถคลิกที่ตัวละครนั้นจริงๆได้ดูรายละเอียดได้กระซิบหากันได้ add เพื่อนได้แล้วก็อินไว้เข้ามาในทีมได้ซึ่งเกมนี้มันจะมีการแบบว่า อินไว้นะครับเพื่อที่จะให้พวกเราเนี่ยลงไปร่วมสู้กันได้ด้วยนะครับมันจะมีบางโหมดที่สามารถพาคนไปสู้ด้วยได้อะไรประมาณนี้นะครับนี่คือหน้าล็อบบี้นะก็เรียกได้ว่ามีลูกเล่นอะไรให้ทำด้วยงั้นเดี๋ยวเราไปดูระบบการต่อสู้ด้านขวาล่างได้เลยนะครับมีอะไรบ้างอันแรกก็ Adventure นะครับก็คือเล่นตามเนื้อเรื่องนะครับอันนี้นะอันต่อไปนะครับอันที่2เนี่ยจะเป็น Raid อันนี้แหละก็คือสามารถที่จะลงกับชาวบ้านเขาได้แต่ว่าอันนี้ต้องเลเวล10ก่อน ถ้าผมจำไม่ผิดนะจำผิดขอโทษด้วยแล้วกันส่วน training คือจะใช้แค่ตัวละครของฝ่ายเราเท่านั้นนะครับแล้วเราก็ลงไปสู้แบบ Battle Royale เลยก็คือมันจะมีพวกศัตรูเนี่ยมาเป็น wave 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 นะครับเมื่อเราชนะเนี่ยก็จะได้รับพวก item ด้วยแต่ถ้าเกิดตายก็ไม่เป็นไรนะมันเหมือนกับจะเป็น milestone ของมันนะว่าผ่านกี่ wave จะได้ของอะไรเท่าไหร่นะซึ่งเราสามารถเอาตัวละครของเราเนี่ยลงไปได้ทั้งหมด3คนด้วยกันนะครับแล้วก็อันสุดท้าย PVP ซึ่งยังไม่เปิดนะครับก็น่าเสียดายอ่ะงั้นเดี๋ยวไปเล่นอีกรอบหนึ่งกันแล้วกันเนาะต้นคลิปน่าจะเห็นบรรยากาศไปแล้วนะครับตอนนี้ผมเล่นถึงด่าน 1-8 นะครับจัดไปเลยส่วนการเก็บ3ดาวก็ไม่ได้ยากอะไรก็แค่ชนะให้ได้แล้วก็จบไวๆเท่านั้นเองครับลุย โอเคครับเริ่มได้นะครับผมปิดบอทก่อนแล้วกันนะครับเพราะว่าบอทเนี่ยมันจะไม่ค่อยฉลาดเท่าไหร่นะครับมันจะไม่หลบไม่อะไรเลยมันจะยืนแลกเลยนะครับก็ผมก็เลยอาจจะต้องหลบเองด้วยอะไรด้วยกิ้งเองด้วยเป็นไง นี่ครับเลือก skill ก่อน skill นี่เลือกแบบ MOBA เลยครับผมหลบก่อน เมื่อไหร่จะตายเนี่ยแสดงว่าศัตรูมันเก่งเหมือนกันนะเนี่ยตัวผมอ่อนนะไม่ได้อัปเกรดมา โอเคได้อยู่ครับได้อยู่ได้อยู่ ยิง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  ผมจะได้3ดาวปะเนี่ยไม่น่าได้เลยเนี่ย โอ้ยศัตรูเริ่มเยอะแล้วเฮ้ยยิบกิ้งหลบก่อน ulti ผมมาละ ยิงตรงไหนดีเอาให้โดนเยอะๆแล้วกันนี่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  ไป โอ้โหโคตรสะใจครับผมนักธนู <laughs> สะใจเป็นอย่างยิ่ง ตัวละครก็มีหลากหลายนะเมื่อกี้เปิดให้ดูแล้วนะครับ ผมว่าเก็บเกรดแล้ว ulti ดีกว่าแรงมากครับ ulti อย่างแรงเลยแต่ถ้าเกิดเป็น skill ธรรมดานี่ไม่ค่อยเท่าไหร่ทั้งนี้มันอยู่ที่ item ที่เราเอามาด้วยไง ก็คือตัวละครเนี้ยผมเพิ่งได้มาไม่นานนะมันก็เลยยังไม่เก่งมาก โอเคต้องใช้ชั้นเชิงนิดนึงครับเดี๋ยวเพื่อบางคนไม่เห็นภาพนะครับว่าบอทมันจะไม่ฉลาดยังไงนะครับผมเปิดให้ดูก็ได้เนี่ย ดูมัน อย่างที่บอกครับมันจะยืนยิงและใช้ skill อย่างเดียวมันจะไม่หลบไม่อะไรให้เราเลยเห็นปะมันก็เลยแบบอาจจะลำบากนิดนึงถ้าเกิดท่านผู้ชมไม่ได้เก่งมากนะตัวละครแบบว่าอ่อนๆอะไรเงี้ยของไม่ค่อยมีก็จะเล่นลำบากมากครับ ก็แนะนำว่าเล่นเองอย่างนี้ดีกว่าครับ กว่าจะจบด่านนี้ผมว่าไม่ได้3ดาวแล้วตัวผมอ่อนเกินไปไม่เป็นไรครับเดี๋ยวค่อยไปดูเรื่องวิธีการอัปเกรดกันขอชนะด่านนี้ก่อน เป็นเกมที่ต้องใช้ชั้นเชิงในการเล่นด้วยนะครับ ยิงว่ายิงบ้ายิงบ้ายิงบ้ายิงลบโอเคหมดเรียบร้อยแล้วครับ yeah สรุปได้แค่ดาวเดียวครับเพราะว่า <laughs> ทำตามเวลาไม่ได้อย่างนี้เราต้องไปเพิ่มความเก่งให้กับตัวละครนะครับการเพิ่มความเก่งทำอะไรได้บ้างดูด้านล่างครับมีเพียบเลยอันแรกเป็นร้านค้านะครับก็แน่นอนแหละอาจจะเติมเงินเพื่อให้เราได้รับทรัพยากรที่มากขึ้นอะไรมากขึ้นรวมไปถึงตัวละครใหม่ด้วยอะไรเงี้ยก็สามารถซื้อเป็นแพ็กเกจได้เห็นไหมครับมีทุกตัวขายนะฮะแต่อาจจะได้เงิน cash ยากนิดนึงนะถ้าเกิดใครอยากได้เร็วๆก็จำเป็นต้องเปย์นิดนึงนะครับส่วนอันนี้ประมาณกาจะปองอ่ะ ก็คือกาจะปองเลยจริงๆครับสุ่มมาแล้วจะได้มาเป็นแบบ เขาเรียกว่าอะไรนะเศษของตัวละครซึ่งถ้าเกิดเราสะสมครบนะครับก็จะเอาไปเรียกตัวละครได้ซึ่งไอตัวที่ผมได้มานักธนูเนี่ยอันนี้ได้มาจาก quest นะเล่นไปแป๊บเดียวมันก็จะให้อันนี้มาแล้วเราก็ไปเปิด activate ออกมาใช้อะไรเงี้ยครับ ส่วนพวกนี้ก็คือเป็น costume เนาะมีเหมือนกันนะครับเกมนี้ ก็ลองดูกันแล้วกันนะครับก็มีของขายเพิ่มความเก่งได้นะครับอย่างเช่นพวกนี้ก็คือเป็นพวกของตีบวกอะไรอย่างงี้นะครับต่อมาการ enhance นะครับใช่เลยครับอันนี้ก็คือการตีบวกนั่นเองนะครับก็จะมีหลายสิ่งหลายอย่างให้เราเลือกแต่ว่าถ้า default จริงๆแล้วก็คืออันแรกอันนี้พวกนี้มันจะประมาณว่าแบบว่า เพิ่มอัตราความสำเร็จอะไรเงี้ยนะ ก็ตามนี้นะครับการตีบวกก็จะเพิ่มความเก่งให้กับเราได้ด้วยต่อไปการ craft ครับก็คือการ craft นั่นแหละตรงๆนะครับคือท่านผู้ชมเนี่ยสามารถ craft ของมาติดตั้งได้โดยตัวละครที่เราเพิ่งได้มาใหม่เนี่ยมันจะมีแค่ของเลเวล1ให้ craft เมื่อเรา craft เลเวล1ไปแล้วเนี่ยต่อไปจะเป็นของเลเวล10เห็นไหมครับนั่นแหละก็สามารถ craft ได้และเวลา craft เนี่ยมันจะต้องรอ5นาทีนะครับเมื่อเรา craft เสร็จเรียบร้อยเนี่ยมันจะอยู่ตรงนี้ครับ status ก็มารับของตรงนี้นะครับโอเคเพราะนั้นเล่นตัวไหนก็คืออย่าลืมเข้ามา craft ของให้เขาใส่ด้วยไม่งั้นเนี่ยจะอ่อนมากเลยนะครับสู้ใครไม่ค่อยได้ส่วน master ก็คือเป็นตัวละครของเกมนี้เนี่ยแหละครับอย่าลืมมา grow นะครับหรือว่ามาให้ EXP ด้วยนะครับเมื่อกี้เริ่มไม่ไหวใช่ไหม อาจจะต้อง เพิ่ม EXP ไปเยอะๆอะไรอย่างงี้เป็นต้นนะครับทีนี้เรื่องของการอัปเกรดก็คือการเพิ่มดาวนั่นแหละครับก็หาเศษของตัวละครมาให้ครบแล้วก็จะสามารถเพิ่มเลเวลของตัวละครได้ด้วย ส่วนเกียร์ก็คืออุปกรณ์ มาใส่ตรงนี้ได้อะไรได้ หรือว่าเราจะย่อยก็ได้ครับ dismantle ก็ย่อยได้ด้วย จะได้เอาวัตถุดิบต่างๆเนี่ยไปทำอย่างอื่นต่ออะไรอย่างนี้เป็นต้น ส่วน outfit ก็ costume เนี่ยเนาะ skill ก็ skill นะครับ แต่ว่ามันจะต้องใช้เศษของตัวละครด้วยนะครับ ก็อาจจะลำบากนิดนึงครับ อันต่อไปเป็นกระเป๋าครับ คือกระเป๋าเนี่ยปกติเราจะเข้ามาย่อยของครับ ก็จะมีคำสั่ง dismantle อยู่ด้านล่างด้วยรวมไปถึงบางทีเราได้ของมาอย่างเงี้ยเห็นไหม เออ ได้ไอเทมมาก็ลองเปิดดู อย่างเช่นกล่องพวกนี้ผมได้มาจากการชนะบอสนะ ก็คือบอสที่มันอยู่ใน map นี้แหละที่มันกลายเป็นบอสอ่ะ เออ นั่นแหละ สู้ๆอยู่แล้วก็ได้มาอะไรอย่างเงี้ยครับ ก็ลองดูกันแล้วกันนะ เนี่ยได้ของมาเพียบเลยก็เปิดให้หมด ได้ตรงได้ตังอะไรเพียบเลย ได้ของอัปเกรดด้วยอะไรอย่างงี้เป็นต้นนะครับ แล้วพวกนี้เป็นตั๋วพลังงานอ่ะ แจกเยอะมากเลยนะ พลังงานเกมนี้ล้นล้นหลอดเลย โอเค ก็จะเป็นประมาณนี้นะครับ แล้วก็ด้านขวาบนนะครับ จะมีเมนูซ่อนอยู่ด้วยเล็กน้อยนะครับ ก็บางอันก็จะพูดไปแล้วด้านล่างนะ อ๋อไม่ไม่มันไม่ซ้ำกันขอโทษขอโทษมันไม่ซ้ำกัน มันไม่ซ้ำกัน มันก็จะมีตัวของ setting อ่ะพูดตรงนี้เลยกันแล้วกันนะครับ ซึ่งมันไม่มีกราฟิก ก็กราฟิกมันธรรมดาธรรมดานะ ไม่ได้ใช้อะไรมากนะครับ แล้วก็จะมีตัวของพวกรางวัลพวก ranking อะไรเงี้ย จดหมายอะไรอย่างงี้นะครับ รวมไปถึงระบบเพื่อนถ้าเกิดว่าเราอยากจะหาเพื่อนกันจริงๆ ก็คือมาที่ระบบนี้ได้นะครับ เพื่อเราจะชวนคนเนี้ยไปช่วยเล่นกันจริงๆอะไรเงี้ย ก็มีเพื่อนไว้มันก็จะสะดวกกว่านะครับ แล้วก็ส่วนอื่นๆก็อย่างเช่นพวกรางวัลเขาเรียกว่าอะไรนะ ภารกิจอ่ะ เออทำภารกิจผ่านก็มารับรางวัลได้ อันนี้คือจะเป็นพวกภารกิจประจำวันเอ่ยอะไรเอ่ยก็จะอยู่ตรงนี้นะครับ ส่วนนี้ก็เป็นสารานุกรมนะครับ ก็คือต้องบอกว่าอย่างนี้เวลาที่เราได้รับไอเทมมาไม่ว่าจะการ craft หรืออะไรเนี่ย เมื่อเราได้ไอเทมชิ้นนั้นครั้งแรกครับ เราจะสามารถมากด complete หรือกด complete all ก็ได้ เพื่อเป็นการยืนยันว่าเราเนี่ยมีข้อมูลของสิ่งของชิ้นนั้นแล้ว แล้วมันจะบวกความสามารถให้กับตัวละครเราด้วย นั่นหมายความว่าท่านผู้ชมเล่นหลายตัว craft ของมาเยอะๆ มันก็ยิ่งทำให้ตัวละครทุกตัวเก่งขึ้นตามไปด้วยด้วยระบบสารานุกรมนั่นเองนะครับตอนสุดท้ายตรงนี้นะครับ อันนี้ก็คือจะเป็น achievement นะครับ ก็ทำอะไรผ่านก็มารับรางวัลได้ แค่นั้นแหละก็ไม่มีอะไรนะ ก็ทำให้เราเนี่ยได้รับไอเทมต่างๆ จากการเล่นของเรานั่นเองนะครับ เพราะฉะนั้นก็สำหรับเกมนี้ก็ตามที่เห็นครับว่าเป็นแนว action ที่ ต้องบอกว่าใครดี มีลูกเล่นเรื่องของหน้าล็อบบี้อ่ะที่มาช่วยกันขุดแร่แล้วมีบอสออกมา ส่วนระบบอื่นก็ตามแบบฉบับเกมมือถือทั่วไปนะครับอาจจะไม่ได้มีอะไรโดดเด่นมากนักนะครับ ก็ใครชอบก็ลองเล่นดูครับ